ขอบคุณเสียงทางนาหลายๆนะคะจำเพลงได้กับลองซอยกันดังๆนั่นล่ะน้องซอยดิว วันนี้นักร้องเสียงอาจจะแบบ บ่สมบูรณ์ปานใดแต่ว่าเต็มที่และก็ตั้งใจนะคะมองงานเพลงเป็นกำลังใจพี่น้องบ้านเฮานะคะโดนๆเพื่อมาพ้อกันค่ะ เอากับงานเพลงนี้ค่อยเว้าแม่นบ่ค่ะ
เมื่อยามกินมันก็บ่ได้นอน เมื่อยามนอนมันก็กินบ่ได้ เมื่อยามมามันก็บ่ได้ไป เป็นยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้ เมื่อยามรักมันก็บ่ได้ช้ำยามผิดหวังน้ำตาไหลปรี ยามอยากจนมันก็ยังบ่มี ถ้าหากดวงดีมันคงมีแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ คนชื่อแห้งมากมีพ่อยังสวย คนชื่อสวยยังบ่งามเลยนี่ คนชื่อรวยอุ้ยเงินบ่มี คนชื่อดียังบ้าบ้าบองบอง บ้านนาดียังอดข้าวขาดแคลนคนชื่อแบนเห็นทองยังป่อง บ้านโคกสูงน้ำยังท่วมบ้านนอง บ้านปากน้องยังอดน้ำแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ คนเป็นๆมันก็ยังบ่ตาย คนขี้อายหน้ายังบ่ด้าน อยากมีเงินมันก็ต้องทำงาน มัวขี้คลานเมื่อไรจะร่ำจะรวย เกิดเป็นคนมันต้องช่วยตนเอง บ่ช่วยตนเองแล้วใครสิช่วย อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูในอวย คนจนคนรวยก็ต้องมวยแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่
เอาเสียงไปใส่เนาะ จังสั้นเหรอแม่เนาะมาเบิ่งคอนเสิร์ตอะไรกัน
คนเป็นมันก็ยังบ่ตาย คนขี้อายหน้ายังบ่ด้าน อยากมีเงินมันก็ต้องทำงาน มัวขี้คร้านเมื่อไรจะร่ำจะรวย เกิดเป็นคนมันต้องช่วยตนเอง บ่ช่วยตนเองแล้วใครสิช่วย อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูในอวย คนจนคนรวยก็ต้องมวยมือบ่ เว้าแม่นบ่ ข้อยเว้าแม่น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 บ่
ขอบคุณนะคะ สามบทเพลงนะคะ ในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดชุดพิเศษภาษารักจากดอกหญ้าชุดที่ 2 นะคะ วันนี้หยิบขึ้นมาเพียงแค่เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในรูปแบบการโชว์ของทีมงานต่าย อรทัยนะคะ ฝากถึงทุกท่านด้วย วันนี้มาเพียงแค่หอมปากหอมคอนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบข่าวว่าต่าย อรทัยและทีมงานมาทำการแสดงที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้นะคะ รับรองว่าเราได้ชมแบบการโชว์ของต่าย อรทัยพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์นะคะ แบบเต็มๆรูปแบบเลยแน่นอนเนาะ คันมาสิมาเป็นกำลังใจให้บ่ มานั่นละฝากไว้ก่อน นี่สิจำไว้เบิดเลย <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อ